บอกลาไขมันที่พุงแค่ทำสิ่งนี้ ทำทุกอย่างแล้วแต่ไขมันที่พุงยังไม่ลด นั่นอาจเป็นเพราะว่าคุณกำลังแก้ผิดจุด ไขมันที่พุงไม่ได้เกิดจากการแค่กินเยอะ แต่มาจากฮอร์โมนอินซูลินที่ทำให้ร่างกายสะสมไขมันโดยไม่รู้ตัว ไขมันที่พุงเกิดขึ้นได้อย่างไร เวลาที่เรากินอาหาร แป้ง น้ำตาล ผลไม้ หรือกินถี่เกินไปจะทำให้อินซูลินสูงขึ้น ถ้าอินซูลินสูงขึ้นบ่อยๆ ร่างกายจะสั่งให้เก็บไขมันโดยเฉพาะที่พุง และที่หลายคนไม่รู้คือการนอนน้อย เครียด กินผิดเวลาก็ทำให้พุงใหญ่ขึ้น ทางแก้ที่ไม่ work หนึ่ง ออกกำลังกายหนักแต่ยังกินอาหารที่กระตุ้นอินซูลินพุงก็ไม่หาย สอง อดอาหารแบบผิดวิธีทำให้ระบบเผาผลาญพังไขมันที่พุงไม่ลด สาม ลดไขมันทุกชนิดผิดนะคะ เพราะว่าไขมันดีช่วยลดการดื้ออินซูลินค่ะ วิธีลดพุงที่ได้ผล หนึ่ง ทำ ไอ เอฟ เว้นช่วงเวลาในการกิน ซึ่งช่วงที่อดอาหาร สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไป จะทำให้ระดับอินซูลินลดต่ำลง ร่างกายเอาไขมันที่สะสมมาเผาผลาญเป็นพลังงาน สอง กินไฟเบอร์ก่อนมื้ออาหาร ไฟเบอร์ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ลดอินซูลิน ลดไขมันสะสมที่พุง สาม นอนน้อย ลดความเครียด การนอนน้อย คอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียด จะหลั่งออกมาทำให้สะสมไขมันที่พุงมากขึ้น นอนให้ได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันค่ะ อยากพุงยุบแค่ปรับ สาม อย่างค่ะ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง